ก็ครับ เนื่องจากในคลิปวิดีโอไม่ได้เปิดไมค์นะครับ ก็เลยต้อง จะมาพูดใหม่ตรงนี้ ซึ่งเริ่มแรกเนี่ย สร้าง clock ขึ้นมาก่อนครับจาก ตัวนี้ แล้วก็ CPU จะ ส่ง สัญญาณออกมา 4 ตัวนะครับ เป็น Memory Request I/O Request Read Write ซึ่ง เราก็จะต่อ Data Bus กับ Address Bus เข้ากันถึงทั่วทั้งหมด ของ ROM กับ RAM นะครับ แล้วก็ I/O ด้วย ต่อเข้าไปใน Data I/O ซึ่ง ROM เนี่ย ไม่เขียนไม่ได้ครับ ROM เขียนไม่ได้ RAM ได้ทั้งเขียน RAM เขียนได้ด้วย แล้วก็ เนื่องจาก Memory เนี่ย มี หลายชิป เราก็เลยต้อง สร้างวงจรเพื่อที่จะเลือกชิปว่าจะ ใน clock นั้นเนี่ยจะ ส่งข้อมูลหรืออ่านข้อมูลจากชิปตัวไหน ก็จากตรงนี้นะครับ แต่จะเห็นว่า ขนาดของ Memory ในแต่ละชิปเนี่ยไม่เท่ากัน ซึ่งสองตัวนี้จะมากกว่า ตัวนี้ 8K ตัวนี้ 8K ตัวนี้ 8K ตัวนี้ 16K ตัวนี้ 32K ซึ่ง 32K เนี่ยเราจะไม่ใช้ A14 เพราะงั้นมันจะเหลือ แค่ 16K นะครับ 2 ตัวนี้ 16K มีความ จำมากกว่า 8K เท่าตัว เพราะฉะนั้น เราจะ ใช้ขา ตัวนี้เป็น 2 ขา ซึ่งเราจะเอา A13 ถึง A15 เป็น ตัว decoder ออกมาเป็นตัวนี้ ซึ่ง IC ตัวนี้จะสร้าง logic 0 ออกมาแค่ขาเดียว จาก ทั้งหมด 8 ขา ก็ ชิป select 1 ก็จะเป็นตัวนี้ select 2 y 0 y 1 y 2 y 3 y 4 y 5 y 6 นะครับ y 7 ไม่ได้ใช้ แล้วก็ I/O เนี่ย ในกรณีนี้ I/O ไม่ได้อยู่ใน Memory ดังนั้น เพราะว่า I/O มีขา I/O request ซึ่งจะแยกออกมาเป็นเฉพาะ ดังนั้นเราก็จะแบ่ง เป็น Read IO นะครับ Read IO Read IO ก็จะเป็น ก็ใช้ decoder 3 ตัวเป็นบิตล่าง 0 1 2 A0 A1 A2 ครับ ซึ่ง Read IO เนี่ยก็จะเป็นคีย์บอร์ด เป็นคีย์บอร์ด พอขา OE เป็น 0 ก็จะทำการดึงข้อมูลจากการป้อนในคีย์บอร์ดตรงนี้เข้า Data Bus ไปเก็บในที่ใดสักที่หนึ่ง ใน Memory หรือใน CPU ทีนี้ถ้าเป็น Write IO ตรงนี้ ก็มาตรงนี้นะครับ เป็น LED กับ 7 segment เมื่อขา clock ตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย เป็น 0 ใน clock นั้น แล้วก็ clock ต่อมาเป็น 1 ก็คือขอบขาขึ้น มันจะทำการดึง Data ตรงนี้ที่ค้างไว้รอ address นิ่ง มาแสดงผลผ่านทาง LED หรือ 7 segment ซึ่งไอ้ D flip flop มีไว้เพื่อให้รอจังหวะ clock แล้วก็ไม่ให้ Data ที่จะผ่านไปยัง LED มันแปรปรวน ต้องรอให้ address นิ่งก่อนครับ แล้วก็244 ตรงนี้เอาไว้ล็อกทิศทางให้ไปทางนี้ครับ ก็อันนี้สำหรับ I/O ไม่ใช่ Memory ถ้า I/O เป็น Memory เนี่ย เราจะไม่มี CPU จะไม่มีสัญญาณ Memory Request I/O Request ออกมา ซึ่งเมื่อเป็นแบบนั้นเนี่ยขา read memory หรือว่า write read memory หรือ write memory เนี่ยก็จะกลายเป็น read กับ write เฉยๆ ไม่มีความแตกต่างระหว่าง I/O กับ memory อีกต่อไป ดังนั้นสิ่งที่ต้องเปลี่ยนก็จะมีแค่ตรง I/O เพราะว่า I/O ไม่มี I/O request แล้วเนี่ย I/O ก็ต้องมาเป็นส่วนหนึ่งของ memory ดังนั้นก็ต้องใช้เป็นหนึ่งในชิปที่ต้องเลือกผ่านทาง chip selector ตรงนี้ เราจะมีขาเหลืออยู่หนึ่งขาพอดีเป็น Y7 ก็ให้ Y7 เป็น chip selector I/O ซึ่งต่อเข้ากับ 138 อีก 2 ตัวตรงนี้ ก็ครอบคลุม เปลี่ยน write IO เป็น write เฉยๆ read IO เป็น read เฉยๆ ครับ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณครับ